หวัดดีสัตว์โลกครับ ขอแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยได้ปะ หวัดดีสัตว์โลกครับ ตื่นเต้นพอยัง ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมลิกครับผมวันนี้นะฮะอยู่ในรายการหวัดดีสัตว์โลกนั่นเองนะครับรายการที่ผมเนี่ยจะมานั่ง reaction คลิปที่อยู่บนโลกโซเชียลนะครับผมที่เกี่ยวกับ ก็นั่นแหละนะครับผลตอบรับจาก อี พี แรกค่อนข้างดีมากนะครับผมน้องๆชอบนะฮะก็แปลว่ามีคนที่ชื่นชอบในสัตว์เยอะนะครับผมซึ่งผมเองก็เป็นคนที่รักสัตว์มากนะฮะวันนี้ก็มาลุยต่อกันเลยกับ อี พี สอง นะครับก็ใครที่เข้ามานะครับชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัพคลิปจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะฮะก็พยายามจะให้มีรายการนี้เรื่อยๆนะครับผมมันจะได้แบบว่า คือแยกไปเลยอ่ะเออรายการสัตว์ก็รายการสัตว์รายการหวัดดีโซเชียลก็หวัดดีโซเชียลนะครับผมซึ่งบางทีก็หวัดดีโซเชียลก็จะมีสัตว์นะแต่ว่าบางทีรายการสัตว์ก็จะไม่มีโซเชียลนะฮะซึ่งงงนะครับผมไอชิบหายพูดอะไรวะเนี่ย คลิปแรกนะฮะมาจากเพจโชฟันซึ่งคือรูปเพจก็คือเป็นรูปฟันจริงๆนะ อ่ะเปิดกันที่หมาครับ โอ้โห โอ้นี่สาวจริงด้วยนะไม่ได้แอดเข้าไปนะโอ้โหนี่กำลังตรุษจีนเลยกำลังแบบ แห่สิงโตเออหมากูเอาด้วยเออโอ้โห นี่หมาเขาจำ pattern ได้เลยอ๋ออ๋อไม่ใช่คลิปคลิปมันวนกลับ โอ้แต่แม่งได้ <laughs> ไอตัวหลังก็งงไอ้มึงทำอะไรวะนะไอตัวนี้กูหลับแล้ว โอ้แต่ไอนี่แบบ ฟิตนะครับฟิตจัดเอาเหนื่อยแล้วเอ้า เฮ้ยมันทำเหมือนมากเลยนะคือเวลาเขาเชิดสิงโตอ่ะเขาจะแบบมันจะมีความแบบ ปึ๊กเยอะจังได้นะเว้ยสงสัยแปลว่าตรุษจีนทุกปีนี่หมาตัวนี้นี่รอคอยมานานครับผมดูจนทำตามได้อะฮะ เออแต่คลิปมันก็ไม่ได้วนซ้ำซะทีเดียวนะเพราะมันก็ทำลากยาวอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยดูดิ <laughs> แน่นอนแม่งมันดูเชิดสิงโตอยู่แน่นอนกูรับประกันรับประกันไอ้ลิ้นพันแดกน้ำก่อน ก็ไม่แปลกใจนะครับที่เห็นอะไรอย่างนี้จากหมานะครับผมถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นนี่ผมว่าน่าจะยากนะฮะ ภาพต่อมานะฮะมาจากเพจคนจริง สองพันยี่สิบ นะฮะอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเขาต้องเปลี่ยนชื่อเพจปะอย่าเผลอนะมึงไก่หายแน่นะฮะอ๋อเหมือนจะมีเครดิตมาด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทำไมสายตาเป็นอย่างนั้นน่ะโอ้สายตาคือคือคือตรงแคปชั่นเป๊ะเลยคือมึงมึงอย่าเผลอนะมึงอืมไก่มึงหายแน่อีกตัวหนึ่งก็แบบกำลังเศร้าๆครับแม่งไม่มีอะไรกินเลยว่ะชีวิตเศร้ามากนะครับส่วนอีกตัวนี้นี่คือวางแผนไว้ละวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วอืมไอ้คนขายมันไปเข้าห้องน้ำมึงเสร็จกูแน่ไก่ตัวเนี้ยไม้ไม้นี้ไม้นี้สายตามันชั่วร้ายมากนะมันมีความมองหางตาด้วยนะเว้ยโอ้ปกติผมไม่ค่อยเห็นหมามันทำอย่างนี้นะคือหน้ามันไอ้เหี้ยจริตจะก้านมันคือคนเลยเว้ยแบบ ทำไม่เหมือน คลิปต่อมานะมาจากคุณมาคะนะครับผมกูว่ามึงเป็นไบโพล่านะครับ อ่ามาอีกแล้วนะครับชิบหาย โอ้ไบโพล่า อ้าว อะไรวะนะ เออเนี่ยทำไมทำมางั้นน่ะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยกูว่าแม่งไบโพล่าจริงอ่ะ เนี่ยดูดิ เออคือจะไปก็ไม่ให้ไปแต่พอลูบหัวปุ๊บ มันคือขู่จริงๆแล้วนะ ผมว่าต้องมีใครแย่อะไรมันไว้หน้ากล้องแน่เลยแล้วก็แบบจังหวะที่โอบมันปุ๊บมันก็จะมันก็จะแห้งไงมันก็จะแห้เออแล้วก็บวกกับความน่ารักของมันที่แบบอ่าเวลาปล่อยแล้วแบบเฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไอคนไอคนไอคนก็ปั่นแล้วเกิน หรือมันเป็นอย่างนี้จริงๆวะเพื่อนๆครับคือผมไม่เข้าใจเนี่ยอันนี้มันมองมันมองข้างบนเว้ย เฮ้ย ไม่อาจจะมีคนทำอะไรข้างบนก็ได้เว้ยเนี่ยดูดิมันเหมือนมันมองอะไรบางอย่าง เนี่ย ใช่เลยแต่เสียงขู่แม่งน่ากลัวมาก คลิปต่อมานะฮะมาจากเพจฮ่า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 เป็นชื่อเพจที่ผมอ่านแค่ครั้งเดียวผมก็จำได้แล้วนะฮะเราเคยเอาโผล่คลิปเราไปแล้ว
Cagaço uma cachorrada agora.
อ๋อ เหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดที่ประเทศนะเชี่ยไอชิบหาย โอ้โหเดี๋ยวมึงแกล้งหมาไม่พอนี่มึงแกล้งกูด้วยเนี่ยเฮ้ยมึงยังไงเนี่ยมัน โอ้โหนี่คือนี่คือวางแผนมาอย่างดิบดีครับโอ้โหหลบมุมไงหมาเดินมาเออ
Cagaço uma cachorrada agora.
ไอ้เหี้ยหมากิ้งเลยแกล้งนอนน่ะคือกูกำลังแบบเดินมาเป็นแก๊งสเตอร์เลยกำลังเท่เลยกำลังอวดสาวเลยที่ผายเนี่ยดูดิเดินแบบเชิดหน้า
Cachorrada agora.
เจอคนมาทำงี้ยังกูเสียหมาเลยนี่คือต้นกำเนิดของคำว่าเสียหมาที่แท้ทรูนะฮะและไอ้คนเห่านี่คือมึงก็เสียงมึงเหมือนมากด้วยนะ คลิปตอน Google ด่วนเลยใน Google อ่านให้ฉันฟังสิ
黑猫老师。
ฮะอ๋อต้องต้องกดแปลจากภาษาจีน
黑猫老师。
เออซึ่งแปลไทยก็ ครูแมวดำนะครับ อ่ะซึ่งอุ้ยตัวอะไรวะเนาะเป็ด ตัวอะไรสักตัว อุ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มัน The Flash The Flash เลยร่างเป็ดอย่างนั้นเหรอ ฮู้อ่าตอนแรกก็ยอมให้จับดีๆอยู่แหละแต่พอปล่อยกูลงพื้นเท่านั้นแหละได้ทีกูไปเลยมันเร็วมาก ใครจะไปตามมึงทันนะครับพ่อเอ้ยแบบ ถามจริงคนไปจับมึงได้ยังไงครับหน้ามึงเร็วขนาดนี้ครับลูบหัวนี่เดียวกูไปเลยอ่ะ โอ้สามารถวิ่งบนน้ำได้นี่มึงเป็นพระเยซูเหรอครับหน้าโอ้คงมันคงเร็วจัดอ่ะมันคงอารมณ์แบบพวกกิ้งก่าที่มันวิ่งบนน้ำได้อ่ะมันเร็วมาก หรือน้ำมันตื้นวะ เออไม่ไม่รู้ครับผมได้แดกน้ำแล้วนี่อุตส่าห์เติมมาเต็มแก้วนะฮะโอ้โห ภาพในคลิปนี้มันดูเข้มผิดปกตินะเดี๋ยวเขาจะสงสัยนะเดี๋ยวเขาจะสงสัยว่ามันไม่ใช่น้ำชา โห เอ เอส เอ็ม อาร์ มากเลยเมื่อกี้ คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณบีชบอยนะฮะไม่ง้อหรอกเล่นคนเดียวก็ได้
เล่นคนเดียวมันบ่เดียงดังดัง
อ๋อ อ๋อโอ้โหมาทั้งเพลงเลย
นั่งจ้องตาละอยู่คนละข้างขี้เดอะเดียงดังหันหน้าหากัน
อ่ะกูเล่นคนเดียวก็ได้ไงอ๋อ ก็สมชื่อ
แก้มโป้งโป้งคือแข็งอันตันหันหน้าหากันละมาเดียงดังดังเดียงดังดังละมาเดียงดังดังเดียงดังดังละมาเดียงดัง
สมแคปชั่นสมกับเพลง เออดังดังดัง <laughs> เพลงแม่งก็ห่าเว้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วคือเล่นคือสนุกมาก คือตัวล่างบอกกูจะเล่นด้วยกูก็ไม่ได้เล่น ไอเดี๋ยวมันเป็นภาพบูมแมลงเหรอครับเนี่ยรู้สึกมันจะวนกลับไอ้
เดอะเดียงดังเดอะหน่อยเดอะใหญ่เดอะย่ำใดมันกะเดียงดังดัง
ไอ้หมาข้างล่างนี่กูหมุนคอจนคอจะเคล็ดแล้วมั้งนั่นอ่ะ
เดียงทั้งอายเขาสิฝ่าลาง
<laughs> เนี่ยดูเลย
เดียงทั้งนางเขาสิฝ่าเกิงเดิง
มันหมุนองศาเดิมเลย เออจะเด้งเด้งดังดังอะไรเนี่ยสงสารหูกูหน่อยนะเสียงแม่งดังที่โป้งเลยแม่ไอ้มนุษย์เนี่ยมันชอบเล่นอะไรอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ยลองเล่นบ้างมันก็สนุกดีเหมือนกันแฮะสายติดใจครับติดใจ คลิปต่อมานะฮะมาจากเพจ Can You Want นะครับผม ครับ ตัวเหี้ยวะลิงเหรอเอ้า อะไรวะน่ะคือ แล้วคือเสียง background คืออะไร <laughs> นี่คือคลิปเวอร์แล้วคือน้องเขาวิ่ง คือผมว่ามันก็วิ่งปกตินะคือคลิปมันแค่กอให้มันเร็วขึ้นแล้วก็ใส่เสียง นั่นแหละครับ
อะไรมา กัดตีนกูเนี่ย
ก็ จบคลิปไปนะครับจบกันแบบ งงๆนะฮะเออเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะก็ คิดเห็นยังไงคลิปนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมผมจะรออ่านนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะเรามี stream ที่เพจนะครับทุกวันนะครับผมก็จริงๆก็ stream ทั้งในเฟซทั้งใน YouTube แหละแต่ว่าปกติผมจะอ่านแค่คอมเมนต์ในเฟซนะครับเพราะว่าขี้เกียจเปิดสองคอมเมนต์พร้อมกันอ่านไม่ทันนะครับมอนิเตอร์ stream ไม่ทันถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมานี่คุณตื้อเลยนะครับผมเอาล่ะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ